สำนักข่าว อาร์แอมเซ สปอร์ต รายงานว่ามารดาของ อาดริยอง ราบิโอ กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสบุกเข้าเผชิญหน้ากับครอบครัวของเพื่อนร่วมทีม ปอล ป๊อกบา และคีลิยาน เอ็มบัปเป หลังจากที่ทีมตกรอบศึกยูโร สองพันยี่สิบ ฝรั่งเศสต้องจอดป้ายแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอย่างไม่น่าเชื่อหลังเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ สามถึงสาม แล้วพ่ายจุดโทษ สี่ถึงห้า ทั้งที่ในเวลาปกติตราไก่นำห่างถึง สามถึงหนึ่ง โดยที่เหลือเวลาอีกแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นด้วยรายงานระบุว่าหลังจบการแข่งขันเวโรนิกแม่ของราบิโอได้บุกเข้าหาครอบครัวของป๊อกบา พร้อมพูดจาในแง่โจมตีใส่มากมาย รวมถึงการที่ตัวป๊อกบาพลาดเสียบอลให้คู่แข่ง เป็นจุดเริ่มต้นให้สวิตเซอร์แลนด์บุกยิงตีเสมอจนได้จากนั้นเวโรนิกบุกเข้าเผชิญหน้ากับบิดาของเอ็มบัปเป พร้อมพูดจาโจมตีใส่เช่นกันโดยเฉพาะการบอกให้ตัวเอ็มบัปเปลดความอวดดีลง ส่งผลให้เกิดการปะทะคารมระหว่างครอบครัวอยู่พักใหญ่ทั้งนี้ ตอนที่ฝรั่งเศสโดนตีเสมอตัวราบิโอเองก็แสดงอาการหงุดหงิดที่ป๊อกบาทำเสียบอลจากนั้นทั้งคู่เผชิญหน้าและมีปากเสียงกัน ร้อนถึงกุนซืออย่างดีดิเย่ไดชองต้องมาห้ามศึกและบอกให้ทั้งสองคนไปสนใจเรื่องต่อเวลาแทน